สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนครับ ทักทายกันนะครับ ทักทายกันเช้าวันอาทิตย์ สายๆ นะครับ ไม่ใช่เช้านะครับ สายๆ วันอาทิตย์นะครับ พาทุกคนมาหาหน่อไม้ครับ มาหาหน่อไม้ มาเบิ่งหน่อไม้ขึ้นเฮี้ยว หลายแฮงครับ หลายคักเนาะ หน่อไม้ตอนนี้กำลังหลายนะครับ พุ้นเห็นบ่ทุกคน อันบักใหญ่นะครับ อันบักใหญ่เลยเด้ เห็นบ่เนาะ อันใหญ่เลยนะครับ อันใหญ่นะครับ อันใหญ่เลย ส่วนนี้นะครับ พุ้นละ อันนี้เป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำคลอง น้ำฮ่อง พุ้นครับทุกคน โอ้ เป็นตาสะออนนะครับ มีแต่อันใหญ่ๆ เลย พวมงามนะครับ พวมใหญ่พวมงาม อันงามๆ ครับ ทักทายทุกคนนะครับ ส่วนอันพุ้นนะครับ ส่วนพุ้นขึ้นสูงแล้วนะครับ บ่เอานะครับ เอาบ่ได้นะครับ เพราะมันสูงแฮง ก็ไว้เพิ่นเป็นกกเป็นกอเป็นลำต่อไปนะครับ สำหรับนะครับ พวมงามส่ำนี้นะครับ ลำพวมสวยเลยนะครับเนาะ กำลังงาม นี่ครับ กำลังขึ้นนะครับ ส่วนหน่อนะครับ เป็นหน่อแบบนี้นะครับ กำลังขึ้นนะครับ พามาชมเรื่อยๆ นะครับ พุ้น ทางในพุ้นครับ สองอันสามอันนะครับเนาะ เสียดาย เข้าบ่ได้ นะครับ อันบางใหญ่หนึ่ง ส่วนอันนี้นะครับ ก็กำลังผุดขึ้นนะครับ กำลังเกิดขึ้น พุ้นอยู่กลางกอก็มีบักหลายนะครับเนาะ บ่อึดนะครับ หน่อไม้ก็มีแต่หน่อใหญ่ๆ นะครับ หน่อใหญ่ๆ เลย นี่ก็สิพามาเบิ่ง นี่แหละครับ พุ้นนะ พุ้นนะ เห็นบ่พุ้น กำลังขึ้นบักใหญ่เลยนะครับ ต้องไปทางพุ้นนะครับเนาะ จั่งสิเห็น เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ ให้เบิ่งกันยาวๆ เลยนะครับเด้อ พามาเบิ่งครับ มื้อนี้ผมบ่หานะครับ พามาเบิ่งซื่อๆ พุ้นนะครับ เห็นบ่ โอ้ ขึ้นบักใหญ่เลยนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเต่าเพิ่นนะครับ กำลังแม่นเบิดนะครับ แตกขึ้นหลายนะครับ ตอนนี้ พุ้นครับ ใต้ใบไม้เพิ่นก็แม่นเบิดนะครับเนาะ อันส่วนนี้เป็นส่วนขึ้นเหี่ยวนะครับ ขึ้นเหี่ยวนี่คือหน่อไม้ขึ้นสูงแล้วนะครับ ขึ้นสูงแล้ว ก็ให้เพิ่นเป็นกกเป็นกอเป็นลำนะครับ เพราะว่าเพิ่นขึ้นสูงแล้วนะครับเนาะ ให้เพิ่นเป็นลำต่อไป ให้เพิ่นเป็นกอต่อไปนะครับ ให้เพิ่นใหญ่ ว่าบ่ได้เอานะครับ เอาเพิ่นบ่ทันนะครับ หลายแฮง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้าลำนะครับเนาะ สุดยอดเลย มีอันใหญ่ๆ ด้วยครับเด้อ มีแต่อันใหญ่ๆ นะครับ อันส่ำแขนนี่แหละครับ โอเคเลยนะครับเนาะ สุดยอดอีหลีนะครับ อันนี้เนาะ หมุนมานี่มาพ้อบักองุ่นครับทุกคน องุ่น องุ่นสุกแล้วครับ อู้ สุดยอดเลยนะครับ องุ่นสุกแล้วนะครับ องุ่น องุ่นสุกแล้วครับ ทุกคนดู ว้าว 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 องุ่นครับ องุ่น ใส่ละ องุ่นกำลังแซ่บ เป็นลำเป็นตาแซ่บครับ พู้นนะครับทุกคน เห็นปะ ทุกคน อู้ สุดยอดเลยนะครับ หมากองุ่น เต็มเลยนะครับ เต็มเลย แม่นเบิดครับ องุ่น องุ่นกำลังสวยเลยนะครับ แต่ลูกงามๆ ทุกคน สุดยอดบ่พี่น้อง อู้ กำลังสวยงาม อันนี้ครับ องุ่นเขียว พู้น หลายแฮง หลายแฮง แม่นเบิดครับพู้น เต็มเลยนะครับ เต็มเลย หน่อไม้ครับพู้น ใช่หมดเลยนะครับ ใช่หมดเลย เป็นตาสะออน มีแต่หน่อใหญ่ๆ นะครับ มีแต่หน่อใหญ่ๆ องุ่นก็เยอะ ยุงก็หลายเลยครับ ยุงก็หลาย ยุงก็เยอะ พู้นนะครับ โอ้ หน่อไม้ข่อย สวัสดี 42 ท่านนะครับ ทักทายกันนะครับเด้อ ฝากไว้แน่ สวัสดี 30 ท่านนะครับ เบิ่งหน่อไม้นะครับ มีแต่หน่อใหญ่ๆ งามๆ เด้อครับ สุดยอดอีหลีนะครับ